พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสถาปนาวิทยาลัยเพื่อศึกษาพระไตรปิฎกขึ้น2แห่ง คือมหามกุฏราชวิทยาลัย เพื่อเฉลิมพระเกียรติยศสมเด็จพระชนกนาถ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และมหาธาตุวิทยาลัย ที่เล่าเรียนของพระสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ขึ้นในวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร ภายหลังพระราชทานนามว่า มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่มีการใช้คำว่าวิทยาลัยในภาษาไทย การศึกษาพระปริยัติธรรมพัฒนาสู่ระดับปริญญาตรี มีคณะพุทธศาสตร์เป็นคณะแรก และสร้างอาคารเรียนในบริเวณที่เคยเป็นสระน้ำทิพยนิภาในเขตของวัด ได้รับรองวิทยาฐานะปริญญาธรรม9ประโยค และปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยสงฆ์ ปัจจุบันได้เปิดรับบุคคลทั่วไปด้วย กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย